สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้ก็สวัสดีเช้าวันที่ฝนตกหนักนะคะสำหรับหลายๆพื้นที่ก็มีฝนตกหนักช่วงนี้นะคะ พายุเข้าวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งราคายางพาราเช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลมูลก่อนเลยนะคะ จากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบแปดบาท สามสิบ สตางค์นะคะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานค่ะ ต่อมานะคะเป็นประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบแปดบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือยางก้อนถ้วยนั่นเองค่ะ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางจะอยู่ที่ สี่สิบสามบาท สาม สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้รู้สึกว่าน้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ จะยังคงเดิมนะคะก็คือ สี่สิบแปดบาท สามสิบ สตางค์เมื่อวานก็ราคานี้นะคะ ส่วนอื่นก็ปรับเพิ่มขึ้นลดลงนิดหน่อยตามราคานะคะ วันนี้อากาศก็คือฝนตกหนักมากนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนะคะ ในช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยกรีดยางก็ไม่ได้นะคะ ฝนตกทุกวันเลยโดยเฉพาะทางภาคใต้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ท่านเช่นเคยนะคะ สู้ๆนะคะ เราจะผ่านหน้าฝนไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง